ห้า อาหารทำร้ายไต ไตวาย ตายไว เรื่องจริงครับ เรียนรู้ประโยชน์และสาระจากวิดีโอคลิปนี้ รับรองได้เลยว่ามีประโยชน์กับคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ การรับประทานอาหารในยุคปัจจุบัน หลายๆคนนะครับ คิดว่าเรานั้นใส่ใจสุขภาพ ดูแลตัวเองอย่างยอดเยี่ยม และทำให้ตัวเองรู้สึก สดชื่น แต่จริงๆแล้วนะครับ คุณอาจจะใช้ชีวิตแบบผิดๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังทำร้ายสุขภาพของตัวเองอยู่ โดยเฉพาะไตของคุณครับ อาหารที่เราไม่ควรรับประทานมีดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าหากคุณไม่อยากจะทำร้ายไต หนึ่ง บะหมี่สำเร็จรูปครับ สิ่งนี้กินได้นะครับ แต่ไม่ควรทานบ่อย เพราะอะไรนะหรือ เพราะว่ามันมีแต่แป้งครับ กับผ่านกรรมวิธีในการนึ่งให้สุก เอาไปทอดให้มันกรอบ แล้วก็ไปคัดสรรรังสรรค์ด้วยอาหารและผงปรุงรสชูรสอีกมากมาย ซึ่งเป็นอันตรายต่อไต ถ้าหากคุณคิดว่าคุณรักสุขภาพก็อย่ากินบ่อยนะครับ กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สอง ครับ ปลากระป๋อง ถ้าหากคุณรับประทานบ่อยแล้วก็ขออนุญาตให้คุณพักและเบาๆเรื่องนี้ลงนะครับ เพราะปลากระป๋องนั้นเป็นสิ่งที่ถนอมอาหารและเก็บได้เวลานานๆ แต่สิ่งที่หลายคนไม่ได้บอกมันก็คือมีเกลือเยอะครับ ซึ่งสามารถทำให้อาหารกระป๋องเก็บไว้ได้นาน และนอกเหนือจากนี้ยังเป็นโทษต่อร่างกาย โดยเฉพาะไตของคุณอีกด้วย ถ้าหากคุณไม่อยากจะเอาสุขภาพตัวเองไปเสี่ยง ก็รับประทานให้น้อยลงนะครับ กับปลากระป๋อง สาม ครับ เนื้อหมักที่เก็บไว้เป็นเวลานาน หรือของหมักดอง อันนี้ขออนุญาตไม่แนะนำให้รับประทานเยอะนะครับ เพราะมันส่งผลเสียต่อสุขภาพ คุณรู้บ้างไหมครับว่าการรมหรือคาร์บอน หรือการหมักดองที่ผ่านเกลือ มันทำให้เนื้อเหล่านั้นเก็บไว้ได้นานมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีผลเสียครับ นั่นก็คือมีโซเดียมสูงมาก จะทำให้สุขภาพของคุณย่ำแย่ลงได้ และไตของคุณก็ทำงานหนักมากขึ้นอีกด้วย และอย่างต่อมาครับ อย่างที่สี่ สิ่งนี้พลาดไม่ได้ นั่นก็คือของหมักดอง ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมดอง ผักแตงกวาดอง พริกดอง หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับที่เอามาดองได้ แล้วก็ขอแนะนำให้คุณเบาๆทุเลาลงบ้างนะครับ รวมไปถึงปลาร้าด้วยนะ ปลาร้าก็เป็นของหมักดองครับ ซึ่งทำให้สุขภาพของคุณนั้นแย่ลงได้ ถ้าหากคุณรับประทานมากจนเกินไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิป กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านและก็ทีมงานในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ